นี่ครับผมก็เดี๋ยวมาจัดกันต่อนะครับ สองตัวผ่านไป จะได้ปลาก็แบบได้แบบง่ายๆอ่ะง่ายมาก โอเคตีต่อ เฮ้ยดันน้ำเยอะดันน้ำ จุ๊บเยอะ ขาย กัดละคายนะครับ กัดแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ยาวไปครับพี่น้อง เฮ้ย ปลาตัวนี้หางมันกุดอะต้องใส่โดนไอโดแทะไปนะครับดูหางเลย หางหายไปเลยแต่ว่าหางมันหายแล้วอะ กุดอะหางกุดอะยังไงอะ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับไหนๆก็มันอุตส่าห์รอดจากการโดนชะโดกัดมาแล้ว ก็ได้มาสองแล้วครับตรงนู้นตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ ปล่อยมันไปแล้วกันหางมันกุดนะครับ โอเค เอาบ้างปล่อยบ้างดูหางกุดเลยโคตรน่ารักเลย แต่ว่าสายมันก็สวยอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับรู้สึกว่ามันจะยังไงอ่ะ มันเริ่มมีกัดเยอะอะ เหมือนว่าปลามันรวมๆอยู่ตรงนี้ครับรวมๆอยู่ตรงใกล้กอหญ้าเนี่ย โอเคครับผม นี่ครับเพชรฆาต <laughs> เด็ด กัดเป็นตายเลยคำเดียวโอเคครับผม